ดูสิ
สันเก
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตมี่
วันนี้เนี่ยจะมาเล่น
เฮ้
เ
อืม
คือช่องล็อกเก็ตเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เล่นพวกวิดีโอเท่าไหร่
แต่พอสักก็จะเลิก
ส่วนช่องช่องเราเนี่ย
แต่
วันนี้จะมาเล่น
เมื่อถึงปสามเราเราจะทำแบบพวกวิดีโอแล้วนะ
หมายถึงว่าทำวิดีโอเยอะขึ้น
เออแต่ฉันก็แบบนิดๆหน่อยๆฉันจะเข้าไปนี้
ไปไปกันโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโซบักพิมโซบักโซบัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ๊ะ
นี่โนวา เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อไม่รู้ว่าเราว่าเราแต่งตัวเป็นใคร เฮ้ยสวัสดีค่ะจิกกี้ไมค์
ส่วนนี้
พี่โนวาเฮ้ยพี่โนวาทำอะไรอ่ะไปกันเถอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วตรงนี้มันตรงนี้มันมีปืนนะตามมาเร็วตามมาเร็วพิมตามมาเร็วตามมาเร็ว
นะ โอ้ยโอ้ยหาหาละ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาตรงนี้จะมาเป็นทางลัดมาเป็น ทางลัดอะไป
เนี่ยแหละ
จะจะไปทางปกติก็ได้นะมันจะมีปืนอะ
อืม เกิดอะไรขึ้นโอ้ยค้าง อะไรเนี่ย
ซึ่งที่เราเนี่ยมันคือเรามาเปิดช่องนี้เพราะว่าอีรหัสที่แล้วมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะ
อะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย
คืออยากจะบอกว่าช่อง
เอออีน่าเกลียด
คือเราอยาก
อย่ามา
คือเราอยากจะบอกว่าคือเราเราอ่ะคือคือเราอ่ะอยากจะบอกว่าช่องเราอ่ะจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยตัดต่อเลยเพราะว่าขี้เกียจโอ๊ยอีเจ๊ โดนปืนค่ะโดนยิงกีระเบิด
อีสัตว์
ปิ๊มไปไปไปเร็วไปเร็วขวดพิฆาต ระเบิดกระบาล อ้าน่าเกลียดน่าเกลียด
อี อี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 โลกชิ้นอีโลกชิ้นไม่สุกอยู่ยังอีหมา
อันนี้คือ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องไอเดียถามได้เลยนะ
เออโอ้
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะชิหยุดเดี๋ยวนี้นะไอพวกรอยยิ้มทำไมแกถึงติดต่อไปหามิสเตอร์แบ็คล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะอี แก เฮ้ยอันนี้คนไทยใช่ไหมเกงช้างเหรอเกงช้างเหรอ เกงช้างเหรอเกงช้างเหรอเกงช้างเหรอเกงช้าง
ตูมตูม อะไรไม่ถือป้ายทำไมเนี่ยฉันสั่งพี่แกเหรอ ไม่เดี๋ยวนี้จะ
เกงช้าง
อีเบสซี่ขอยาพาราฉันไม่อยากกินยาพารา
ทุกคน
มึงจะไปไหน
ทุกคนทุกคนฮะสับ
ไปกินนะ
ฝากติดตามเราเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะลงที่เป็น
อีหัวโตเอาไป น้องหัวโตไปกินเมลอนเมลอนมาเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราเราเนี่ยผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยจะมี คิว แอนด์ เอ
อืมเราอยากให้คุณจำถึงสี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละ แต่ช่างเถอะ
ถามอะไรมาก็ได้เลยโอ้ย
วันนี้จะมาถ่ายรูปกันนะไม่ถ่าย
คิว แอนด์ เอ เนี่ยสามารถถามได้ทุกอย่างเลยนะ
ฉันอยากหนึ่งนะ ลูกจะแตกแล้ว
อ้าวอยู่นะ
อ้าว
ปล่อยเพื่อนฉันคืนมาเอาเพื่อนฉันคืนมาได้ปะ
อีมะละกอก็อีก
บอกให้เอาเพื่อนฉันคืนมาเอาเพื่อนฉันคืนมาได้ปะ
อีมะละกอส้มตำปูปลาร้า
อะไรวะ
อบแห้งอีอีปลาร้า
บีมจัดการจัดการอีเสื้อเหลืองเร็ว
อีปลาร้าอบแห้งอยู่ไหน
บีมอีเสื้อเหลือง
ไหน
มันอยู่ด่านต่อไปอ่ะด่านด่านจากอีน่าเกลียดอะถัดจากอีน่าเกลียดอะ
อ้าวเชี่ย
ด่านจากอีน่าเกลียดอะ
ฉันอยู่
ได้ยังไงล่ะระเบิดกับบ้าน ได้ไงโอ๊ยไม่โดนไม่โดนฉันเป็นฉันน่ะนักจูไอเดน พิมอีเหลืองอะอีเสื้อเหลืองเนี่ย
หืม
ตายละตายละ
นี่นะ ชิคกี้พายดีกว่า นี่พวกเขาจะชื่อว่ามัน
เฮ้สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปข้างหลังนะ
คือชิคกี้พายอะคือมัน
อีสัตว์ไอ้ เออกูไม่ซ่อนนะคะ
คือความจริงแล้วชิคกี้คือความ
ไอ้น้อง
ชิคกี้พายวันนี้เนี่ยชิคกี้พายเดินมาลาวา
เออ อ้าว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 ชิคกี้พาย อย่ามาทำนะจะมาจับเสื้อของฉันนะอีนกสกปรก
อันนี้นี่คือ
เออ ฉันมีโซ่นะโซ่ฟาดกับบาน
อีนกสกปรก ลงไปเลยจัดการมาเลยจัดการมาเลยแต่งแต่งตัวละแต่งตัวสวยกว่าฉันเหรอมาแต่งตัวสวยกว่าชิคกี้พายเหรอ คือคือชิคกี้พายอะ
เออโดนซ้อม ปลาอบแห้ง
มองอะไรมองทำไมไม่เคยเห็นชิคกี้พายใส่แว่นเหรอทำไมมองทำไมไม่เคยเห็นแต่งคนแต่งตัวเป็นชิคกี้พายเหรอ พายชิคกี้พายก็มีหัวหัวนมนะ
อย่ามาใกล้นะสกปรกสกปรกอย่ามาทำโนอย่ามาทำสิกับอิ้วหัวตก
ไปไหน
บอกจะเข้มหมาตัวดำปิดปีไปคุกกองทานเออ อย่ามาอย่ามาท้ากับฉันนะ อ่าทุกคนฉันเห็นสิ่งไม่คาดคิดอยู่ในนี้
เราอันนี้คือเรา
ฉันเห็น
เราเราจะอัดไม่ค่อยนานมากนะเพราะว่าเน็ตเรามัน
กระตุก
กากทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบ
เด็ดเรามัน อีปลาคุกเกลือยา
เกมเกมนี้มันมีมันมีตัวละครหนึ่งอ่ะคือมันมันมีอันนึงอ่ะที่มันจะขึ้นว่า
ปลาคุกปลา
ที่มันจะอ่านว่าซัมซัมเมียอะไรก็ไม่รู้อะแล้วคือแบบเราไม่เห็นตัวละครเลยอะมันเป็นตัวละครอะไรก็ไม่รู้อะมันมันเขียนว่าซัมซัมเมียอะไรสักอย่างอะ
วิวิวิ
ในเกม Identity V มันมีตัวละครชื่อซัมเมียอะไรสักอย่าง
ภูเขาคำราม
ใช่มันมันนั่นแหละแต่คือแบบเราไม่เห็นตัวละครอะไรเลยอะ
การสายจะทำให้
มันคือตัวละคร
กี
คือมันชื่อซัมเมียอะไรก็ไม่รู้อะซัมเมียอะไรก็ไม่รู้อะ
ที่นี่ไม่มีกล้องถ่ายรูปแล้วไว้ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้กับกล้องไอ้แชะปัญญา
คือเกมเนี้ยมันมันแบบมีตัวละครชื่อมันชื่อซัมเมียอะไรมาเร็วมาเร็วโนวาโนวา
ปัญญาน้อย ฮะ อะไรเหรอ
เฮ้ยหยุดนะชิคกี้พายจะเอาเผือกอ้อยเฮ้ยสวัสดีค่ะชิคกี้พายนะคะชิคกี้พายป๊อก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 
เออ ปอกปอก เหมือนฉันจะเห็นผ้าห่มเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่แถวๆนั้นนะคะ อีผ้าห่มแกจะไปไหนคิดว่าเนียนมากแล้วฉันเห็นนะคะ ว้าวฉันตาบอดไม่เห็นนี่ค่ะ
ไปเถอะไปเถอะ
ปัญญาอ่อน
เฮ้ยหยุดนะหยุดนะอย่ามาทำลายพี่โนวา
หยุด
เฮ้สวัสดีค่ะ มาดูปัญญาอ่อนอะ แต่เข้าใจไหมเขาว่า character อะ
ใคร
วัดประตูแม่งเนี่ย
บุก
กีติดไฟกีติดไฟ เมื่อกี้ฉันเจออีรอยยิ้มมันจะพยายามคอสเพลย์ไลเฟอร์ด้วย
ช่วยด้วยชิคกี้พายช่วยด้วยอยู่ตรงห้างอ่ะช่วยด้วย
ได้ได้ได้ เอามือเสร็จเน่าแกไปที่โนวาเออมีได้มือเสร็จเอาว่าปึ้งปังสั่นปึ้งเรียงเว็บปึ้ง นอนแหกกีคิดว่ากีใหญ่มาก เฮ้ยหยุดหยุด
อะไรชิคกี้พายอะไร
เอาจับกันยิงอ่ะ เออช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่ามาชักตีของ
โอ้ยกีติดกีโดนช็อตกีโดนช็อต
ของชิคกี้พาย นะ อืม
ในกีโดนช็อต
แกอย่าเข้าไปไม่งั้นแกจะโดนทุบกระบาลก่อนนะ อย่ามึงอย่าคิด
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย ยิงอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
หยอก
อีทรพี นี่ดิ จะเข้าไปเต้นทำไมหิวน้ำเลยไงเรียกมานี่เร็วโนวามานี่เร็วโนวาโนวาโนวามานี่มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปเอาปืน
โซ่ฉันจะพังเลยเนี่ย
เข้ามาเร็วเข้ามามาอยู่นี่ ปีนบันไดมา แล้วก็กระโดดเดินพูเซ่จะติดใคร โอ๊ย
ไหน
เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยแล้วก็เดินตรงเดินลงมาเลยแล้วก็เสียวพูมันจะเสียวพูเซ่ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมาอย่าอย่าอย่าแล้วมันจะคอม
อ้าว
มาลงมีตัวมามีตัวมา มีตัวมามีตัวมา
โซ่ฉันจะพัง
มีแต่พี่สาวว่ะ
อ้าว
ไปไปเน็ตฉันไม่ดีเน็ตฉันไม่ดี เน็ตฉันมันกาก
มึง
เอาปืนยิงมันยิงพูเซ่มันถ้าเกิดมันกระโดดถ้าเกิดมันกระโดดหนีอย่ายิงถ้ากระโดดหนีอย่ายิง
บังเดี๋ยวจะปึ้งนะปึ้งนะปึ้งนะปึ้งได้นะ กระโดด มาดิมึงมาดิ
ปล่อยค่ะ
ไปไปเพื่อนไปเพื่อน
ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ ยิงยิงทีโอ้ ข้าอุบาทมากอะข้าอุมากเลย
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะ ไปไหนคะ
ดีดีดับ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 เย็ดเย็ดเย็ด
สกินบิดี้ดับดับไปไหน นั่น Oh no! Oh no!
คือตอนนี้ อะไรอะคิดตัวเองอีใหญ่มากแต่สุดท้ายทีก็เลยต้องถึงมึงอย่าซ่าค่ะมึงไม่ใช่โค้ชมึงอย่ามาซ่า
โอ้ยโซ่ฉันพังแล้ว
บักซ่านะก่อนตัวใหญ่แล้วซ่าเหรอตัวใหญ่คิดว่าตัวเองซ่าได้เยอะเหรอ
ฉันไม่สามารถช่วย
ช่วยด้วย
เออ
กระโดดลงหลุมเร็วโดนจับแล้วกระโดดลงหลุม
ออกไปอย่ามาเอา ใส่น้ำปวดที่ของปลาร้าสิบล้าน
อีอุ้ยอุ้ยชิคกี้พายมองไม่เห็นชิคกี้พายมองไม่เห็นโอ๊ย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 ชิคกี้พายเดินชน
โอ้ย
ชิคกี้พายมองไม่เห็นเพราะหัวชิคกี้พายไปด้านหลัง
ฉันมองไม่เห็นเว้ย ท่าแหก
ข้าแหกคุณเซ่
สุดสวย
เดี๋ยวเราว่าอีกประมาณไม่กี่นาทีเราจะเลิกเล่นละ
เราได้เราอัดได้มาสิบสองนาทีแล้ว
ใช่ใช่ เราไม่ต้องสนใจนะมาเจอกันได้ไงพี่น้องกัน คือแบบเฮ้ยปาเลโซอยู่ไหนวะ
อิส
เข้าไปรีเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าถ้าเกิดไม่ได้ไปโดนใครจับอะ reset ได้
จะตีฉันทำไมล่ะ โอ้ไม่เกตเท
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คือการปล้นใครมีหอยส่งมาให้หมดทุกคนเลย
ใครมีหอยส่งมาส่งมาเดี๋ยวนี้
ลืมไปเลยน่าจะใช้น่าจะใช้ขวดกับอีนั่นอะ
จะไปไหน
อ๋อไอ้ไม่ไม่อย่าลงมาอย่าลงมานั่นน่ะมีอีตัวดิ่งดิ่งน่าเกลียดด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปทุบเยอะ
อย่าลงมาข้างหน้ามันมีอีตัวดิ่งดิ่งน่าเกลียดน่าเกลียด
มึงตามมาถึงข้างล่างเลย มึงตามไปกับกูเลยมึงตามไปกับกูเลยเออเออไป
เสียงอะไรอะ reset reset เลย
เลย ไปเลย
ช่วยใช้ชีวิตทำไม คนชิคกี้พายคนสวยคนนี้ด้วย กูมองไม่เห็นเลยค่ะ
ไอเบคอนมันเป็นอะไรมันชอบไปเล่นอะไรเนี่ย มันชอบไปเล่นเป็นรอยยิ้มอะ
มันเป็นบ้า
นี่คือการแอะ
มันสติไม่ดีมันเป็นมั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 นไม่ได้รับการ
ดูมัน
รักษาช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยชิคกี้พายด้วย
เส้นเด้ง อะไรอะ
พี่บ้า
อะไรอะกุญแจอะไร
มามองหน้าทำไมไม่เคยเห็นคนสวยเหรอแต่งตัวอะไรก็ไม่ไม่เห็นสวยเลย
อ้าว เฮเบอรี่ I can find
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่หลังบ้านอย่าอยู่หลังบ้านตัวอะไรก็ไม่รู้แต่งตัวไม่เห็นสวย
ไหนวะ
ไปเถอะพอแล้วตายแล้วตายแล้ว ชอบเล่นนักเหรอ
สี่
ชอบเล่นรอยยิ้มนักเหรอฮะ
เดี๋ยว
ชอบเล่นนักเหรอชอบเล่น
เย็นไหม ไม่ล่ะเวลาคุณสติอ่ะ
ไม่ ไม่
ร้อนไหมให้พ่อซื้อให้ครับพัดลม
นอน ไม่
เข้ามาแล้ว ไป
ออกไปหมอนข้าง
บีมเมื่อกี้มันไม่มันไม่หยุดอัดปะน่ะ
ไม่
โอเค
ทำไม อืม
ช่วยด้วยค่ะ
อันนี้คือปุ่มอะไรเอ่ย
พี่พายเป็นโรคมะเร็งค่ะคูเซ่เจสสิก้า
เป็นอะไรนักหนาไม่เด่นนะไง
ช่วยด้วยตอนนี้ตอนนี้
เออเด้อ
ทุกคนคือตอนนี้เราบั๊ก บั๊กบั๊กมากดูดูดูเวลาเดิน
ทำไม
แต่ว่ามันเหมือนแบบมันมืดๆอ่ะ ตาย
ช่วยด้วย
อ่ะหายละเฮ้ย
ช่วยด้วย
เราหายแล้วแต่แต่ดอกไม้ชิคกี้พายหายมันมันเข้าไปอยู่ในสมองมันกลายเป็นสมอง
ฉันไม่ได้เป็น ขโมยหรือไอคิวน้อยขนาดนั้น
ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าแกโดนตบคูเซ่แล้วหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือการปล้นใครมีคูเซ่ส่งมาให้หมด
เฮ้ย มีจิด้วย
แกชอบเล่นใช่ไหมชอบเล่นนักเหรอรอยยิ้มไม่ชอบเล่นนักเหรอชอบเล่นนักเหรอรอยยิ้มมากชอบเล่นรอยยิ้มมากใช่ไหม ชอบเล่นรอยยิ้มมากเหรอหยุดตบตบแล้วตบแล้วตบบอสตบบอสบอสมาไปนู่นแล้วตบบอสตบบอส
ตัวสูงอย่างกับตัวอะไรข้ามไปได้ได้ไง
มาตีพ่อตีแม่มา
พอง โอ้แถวนี้ไอตัวสัตว์ไอตัวพวกนี้เยอะมาก
ปล่อยเพื่อนฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วยอีคนตีพ่อตีแม่มา
ชอบเล่นนะใช่ไหมชอบเล่น
ไอ้กระเทยเซ่มา
โดนซ้ำแล้วร้องไห้
มาเซ่เซ่
ชอบเล่นก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
นี่ไงไว้สมน้ำหน้า อีกแป๊บนึงเราจะเลิกอ่ะละ
ตื่นมาดิ
ไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจ
ขี้เกียจ หวังว่าจะไม่มีอีกตัวนึงเหรอฮะ
ไปไปไปได้เลยกระโดดอะกระโดดไปกระโดดอะกระโดดอะวิ่งไปกระโดดไป นั่นแหละอีตัวนั้นแหละที่บอกมันน่าเกลียดมาก
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นเป็นมันเป็นอีข้าวโพดอะวิ่งวิ่งวิ่ง
วิเล
เดี๋ยวเข้าสอง
วิเลวิเลดืออะ ช่วยด้วยอีลุก
เฮ้ยแจ๊แจ๊ จะทำอะไร
เดี๋ยวถ้ามันทำลายเนี่ยถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ย หนึ่ง หนึ่งอันนี้น้ำยา น้ำยาอะไรเอ่ย ความเร็วโกโก้ฉันยอมตาย มีความเร็วเพื่อทำให้ตายอะไรขึ้น
ไป มาเราเล่นแค่นี้นะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายไป ปิดคลิป